สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้ 9 พฤศจิกายน 2564 ตี 3 เศษของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ช่องตองพรพรหมมาทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทุกท่านครับ ขณะนี้ธนาคารธกส.กำลังโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนาครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดหนึ่งครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวในการลงทะเบียนปลูกข้าว ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาคมนะครับเงินเข้าบัญชีไปหลายคนแล้วนะครับตอนนี้ มีทางบ้านคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังว่าเงินเข้าบัญชีตั้งแต่ตี 1 เศษก็มีตี 2 เศษทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับเงินแล้วนะครับ ใครได้รับเงินเข้าบัญชีแล้วนะที่รู้ว่าเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับ อาจจะมี SMS แจ้งเตือนบางคนทำระบบแจ้งเตือน SMS บางคนทำ BAAC Family Connect นะครับธนาคารธกส.บางคนมีแอปธกส. A-Mobile ถ้าใคร เป็นผู้ ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาคมและเงินเข้าบัญชีท่านแล้ว คอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆ อยู่จังหวัดอื่นหรืออยู่อำเภออื่น จะได้แสดงความยินดีด้วยนะครับก็ มีท่านผู้ชมทางบ้าน คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหลายคนแล้วว่าเงินเข้าตั้งแต่ตี 1บางคนเข้าตี 2เศษบางคนเข้าตี 3เศษนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เงินจะทยอยเข้าบัญชีไปเรื่อยไม่พร้อมกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรชาวนาครับสามารถตรวจสอบผลการโอนได้เราจะแนบลิงก์ การตรวจผลการโอน ของธนาคารธกส.ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็พิมพ์เลขประชาชน13หลักของเจ้าของทะเบียนเกษตรกรชาวนาผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับแล้วกดค้นหาใครโอนสำเร็จแล้วนะครับจะขึ้นข้อมูลโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564และขึ้นวันเดือนปีที่โอนเงิน ขึ้นธกส.สาขาที่โอนเงินมาให้ดูแล้วก็สถานะการโอนเงินจะบอกว่าโอนสำเร็จทำนองนี้ครับแสดงว่าได้เงินแล้วนะครับ แต่บางคนจะเป็นแบบนี้นะครับตรวจผลที่ลิงก์ ไม่เจอ แต่เอาสมุดไปปรับ อาจจะมีเงินเข้านะครับ ใน สว่างมานี้นะครับ งวดหนึ่งนะครับ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาคมครับ ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรชาวนาที่ได้รับเงินแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้รับเงินก็รอเขาจะมีการทยอยเข้าบัญชีไปเรื่อยๆนะครับ สว่างมานี่ก็จะเข้าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ได้เงินแล้วเขาได้มาตั้งแต่ตี 1คนที่ได้ไวกว่าเพื่อนนะครับ เอาได้ไม่พร้อมกันนะครับ ก็แจ้งมาให้กับทุกคนทุกท่านได้รับทราบไว้นะครับ9 พฤศจิกายนธกส.โอนวันแรกวันที่ 10ก็จะมีการโอนต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ